รู้หรือไม่ว่าเลนส์สายตาที่คุณเลือกมีผลอย่างมาก ต่อการมองเห็นและความสบายตา วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักเลนส์สายตา3ประเภทหลัก Spherical Aspherical และ Double Aspherical พร้อมคำแนะนำในการเลือกเลนส์ที่เหมาะกับคุณที่สุด เพื่อให้คุณเห็นภาพได้คมชัดและสบายตาไปพร้อมกัน เริ่มต้นกันที่เลนส์ Spherical ซึ่งถือเป็นเลนส์พื้นฐานที่มีการออกแบบง่ายๆ ด้วยพื้นผิวที่มีความโค้งสม่ำเสมอในรูปทรงกลมแบบดั้งเดิมข้อดีของเลนส์ชนิดนี้คือราคาประหยัดผลิตง่าย และเหมาะสำหรับผู้ที่มีค่าสายตาไม่ซับซ้อน หรือผู้ที่มี งบประมาณจำกัดแต่ข้อเสียของเลนส์ Spherical คือมันมีน้ำหนักมาก และหนากว่าเลนส์แบบอื่น โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีค่าสายตาสูงนอกจากนี้ยังอาจเกิดความบิดเบือนที่ขอบเลนส์ซึ่งเรียกว่า Spherical Aberration ทำให้ภาพที่เห็นอาจไม่คมชัดเท่าที่ควรต่อมาเรามาพูดถึงเลนส์ Aspherical เลนส์ชนิดนี้ถูกออกแบบ ให้พื้นผิวด้านหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงความโค้ง เพื่อช่วยลดความบิดเบือน ของภาพโดยเฉพาะบริเวณขอบเลนส์ผลลัพธ์ที่ได้คือภาพที่คมชัดขึ้น และดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ข้อดีอีกอย่างคือเลนส์ Aspherical มีน้ำหนักเบา และบางกว่าหากเปรียบเทียบกับเลนส์ Spherical ที่มีค่ากำลังสายตาเท่ากัน และยังลดการขยายหรือย่อของภาพได้ดีอีก ด้วยอย่างไรก็ตามเลนส์ชนิดนี้มีราคาสูงกว่า Spherical และการผลิตอาจซับซ้อนกว่าแต่หากคุณกำลังมองหาเลนส์ที่คุณภาพดีในราคาที่เหมาะสม เลนส์ Aspherical ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ สุดท้ายคือเลนส์ Double Aspherical หรือ Bi-Aspherical ที่ได้รับการปรับความโค้งทั้งสองด้านของเลนส์ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและด้านหลังทำให้เลนส์ชนิดนี้สามารถแก้ไขปัญหาคอวอ หามบิดเบือนของภาพได้ดีที่สุดเลนส์ Double Aspherical มีข้อดีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของภาพที่คมชัดแม้ในบริเวณขอบเลนส์และยังบางและเบาที่สุด ในบรรดาเลนส์ทั้งหมด เหมาะสำหรับผู้ที่มีค่าสายตาสูง หรือปัญหาสายตาที่ซับซ้อน แต่ข้อเสียก็คือราคาที่สูงที่สุด และต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบ และผลิตถ้าคุณยังลังเลเรามีตารางเปรียบเทียบเทียบเทียงบางถ่าย เลนส์ Spherical ให้ความคมชัดปานกลางราคาถูกแต่หนา และหนักในค่าสายตาสูง เลนส์ Aspherical ให้ความคมชัดดีมากบางและเบาในราคาปานกลางเลนส์ Double Aspherical ให้ความคมชัดที่ดีที่สุดบางและเบาที่สุด แต่ราคาสูงที่สุด เลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับงบประมาณและปัญหาสายตาของคุณ และถ้าไม่มั่นใจควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญการเลือกเลนส์ที่เหมาะสม จะช่วยให้คุณมองเห็นภาพคมชัดสบายตาและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณมากที่สุด หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจ และตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และถ้าคุณต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติมอย่าลืมแวะไปร้าน แว่นที่มีผู้เชี่ยวชาญเช่นร้านแว่นในบ้านแพ้ว ที่พร้อมช่วยคุณเลือกเลนส์ที่เหมาะสมที่สุด